อะไรอ่ะลูกเป็นไรคะ
เออคุณหญิงแม่ครับ พรุ่งนี้จะผ่าตัดแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง กลัวจังเลย
อืมแม่ว่าไม่น่าจะเจ็บนะลูกเพราะว่า แม่ได้ยินมาว่าหมอคนนี้ผ่าตัดดีดีไม่เจ็บเลยอย่ากังวลไปเลยนะล
แต่กลัวครับกลัวกูลัวกลัว
กอืม
เครียดมากเลย
วิสัญญีเราเนี่ยจะต้องมีการเยี่ยมคนไข้ก่อนผ่าตัดล่วงหน้า เราจะได้เตรียมผู้ป่วยให้พร้อมสำหรับการผ่าตัด ก็เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ แล้วก็เพื่อให้การผ่าตัดเนี่ยผ่านไปได้อย่างราบรื่น เราจะได้มาซักประวัติโรคประจำตัวต่างๆของคนไข้ มาเช็คเรื่องของการใช้ยา การตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆ ถ้าพบอาการผิดปกติ เราก็จะได้แก้ไขก่อนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการมาเยี่ยมคนไข้ก่อนผ่าตัดก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะให้ข้อมูลคนไข้ก่อน ถ้าคนไข้มีข้อซักถามอะไร เราก็สามารถที่จะตอบข้อซักถามของเขาก่อนที่จะให้การระงับความรู้สึก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายคนไข้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดของการผ่าตัดนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นการระงับความรู้สึก โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะแบ่งได้เป็นสองชนิดใหญ่ๆ ก็คือการระงับความรู้สึกแบบทั่วตัว หรือว่าเราเรียกกันง่ายๆว่าการดมยาสลบ อันนี้ก็จะใช้กับการผ่าตัด เช่น ผ่าตัดสมอง ผ่าตัดช่องอกช่องท้อง อันนี้ก็คือดมยาสลบให้คนไข้ไม่รู้สึกตัวไปเลย กับอีกวิธีหนึ่งเราเรียกว่าเป็นการระงับความรู้สึกเฉพาะส่วน เช่น การผ่าตัดแขนขา หรือว่าการผ่าตัดในตำแหน่งที่ต่ำกว่าระดับสะดือ เราก็จะใช้วิธีการฉีดยาชาเฉพาะที่ ก็ทำให้แขนขาชา พาไปเยี่ยมผู้ป่วยรายหนึ่งที่จะทำผ่าตัดพรุ่งนี้นะคะ
ดีค่ะคุณณรงค์ดิฉันเป็นทีมวิสัญญีนะคะ มาเยี่ยมคุณณรงค์ก่อนผ่าตัดนะคะ
ครับ
ดิฉันชื่อสุมิตรานะคะ เป็นพยาบาลวิสัญญีค่ะ ส่วนคนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาวิสัญญีพยาบาลนะคะ
ครับ
ชื่อพัสชนค่ะ พรุ่งนี้ทราบหรือยังคะว่าผ่าตัดอะไร
เอ่อผ่าตัดไส้เลื่อนครับ
เอ่อด้านไหนคะ
ด้านขวา
ด้านขวานะคะ เดี๋ยวทีมวิสัญญีจะให้เอ่อข้อมูลการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนผ่าตัดนะคะ
ครับ
การเตรียมตัวก่อนดมยาสลบ งดอาหารและน้ำอย่างน้อย แปด ชั่วโมงก่อนผ่าตัด เพื่อป้องกันการสำลักอาหาร เซ็นใบยินยอมสำหรับการผ่าตัด ทำความสะอาดร่างกาย สระผม ถอดฟันปลอม ของมีค่าไว้ที่ญาติหรือเจ้าหน้าที่ที่หอผู้ป่วย งดสูบบุหรี่อย่างน้อยสองสัปดาห์ งดดื่มสุรา ก่อนการผ่าตัดช่องท้องหรือช่องอก ควรฝึกบริหารการหายใจ เข้า ออก ช้าๆ ลึกๆ นาทีละ แปดถึงสิบ ครั้ง เพื่อนำไปฝึกปฏิบัติหลังผ่าตัด เพื่อช่วยในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับปอด เช่น ปอดแฟบ หรือปอดอักเสบ
ให้หายใจลึกๆช้า
อ่าลองทำตามนะคะ
ๆหายใจออกช้าๆค่ะทำซ้ำๆแปดถึงสิบครั้งนะคะ ค่ะ ดีค่ะซ้ำอีกสอง มารงเก่งมากเลยค่ะใช่เลยค่ะทำแบบนี้เลยนะคะ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณณรงค์
อืมค่ะ
พยาบาลเขาพูดน่ะ ลูกจำได้หมดไหม
จำได้ครับแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมากเลย แล้วผมเข้าไปในห้องต้องทำตัวยังไงบ้างครับ
หลังจากที่คุณเข้าห้องผ่าตัดไปแล้วนะคะก็จะให้คุณนอนบนเตียงผ่าตัดและหลังจากนั้นเนี่ยทางทีมวิสัญญีเนี่ยก็จะมีการตรวจวัดสัญญาณชีพนะคะติดเครื่องอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยดูแลคุณระหว่างที่ผ่าตัดนะคะแล้วก็ให้คุณดมออกซิเจนนะคะหลังจากนั้นก็จะมีการฉีดยาระงับความรู้สึกเนี่ยเข้าทางสายน้ำเกลือนะคะ
ลูกเดียนเนี่ยจะหลับไปนานไหมอ่ะเดียนมีลูกชายคนเดียวนะ
คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะระหว่างที่อยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยก็จะมีสัญญีแพทย์วิสัญญีพยาบาลนะคะแล้วก็แพทย์ที่ทำการผ่าตัดนะคะคอยช่วยดูแลอยู่นะคะ
ผ่าตัดเสร็จผมจะตื่นเลยไหมครับ
ค่ะก็หลังจากผ่าตัดเสร็จนะคะทางทีมวิสัญญีเนี่ยก็จะปลุกให้คุณตื่นนะคะ ในขณะนั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดนิดนึงนะคะตรงที่มีท่อช่วยหายใจอยู่ในปากนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะประเมินความรู้สึกตัวของคุณนะคะโดยอาจจะมีการให้คุณกำมืออ้าปากหรือว่ายกศีรษะนะคะเพื่อประเมินว่าคุณเนี่ยหายใจดีแล้วรู้สึกตัวดีแล้วนะคะหลังจากนั้นถ้าเกิดคุณทำได้ตามคำสั่งเราก็จะเอาท่อช่วยหายใจที่อยู่ในปากนั้นออกให้นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะให้คุณเนี่ยไปอยู่บริเวณห้องพักฟื้นนะคะเพื่อประเมินอาการของคุณต่อนะคะ
จะอยู่ห้องพักฟื้นนานไหมอ่ะเดียนจะเข้าไปเยี่ยมได้ไหม
ก็ระหว่างที่อยู่ห้องพักฟื้นเนี่ยก็คือเราจะต้องไปประเมินต่อนะคะว่าคนไข้เนี่ยรู้สึกตัวดีแล้วนะคะไม่มีอาการข้างเคียงจากการดมยาสลบนะคะก็โดยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะคุณแม่ ระหว่างนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ ไม่ต้องกังวลนะคะทางเราจะช่วยดูแลให้อย่างดีนะคะ
แล้วถ้าผมกลับมาที่ตึกแล้วผมยังเจ็บแผลอยู่ แล้วผมจะทำยังไงต่อล่ะครับ หรือมีอาการข้างเคียงอย่างอื่นอีกไหมมีอาการผิดปกติอย่างอื่นไหมอะครับ
ก็ถ้าคุณปวดแผลนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์จะเป็นเป็นคนสั่งยาแก้ปวดไว้ให้คุณนะคะซึ่งปกติเนี่ยยาแก้ปวดจะฉีดได้ประมาณทุกหกชั่วโมงนะคะหรืออาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นเช่นมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะก็สามารถแจ้งพยาบาลที่ตึกผู้ป่วยได้ให้พยาบาลเนี่ยได้รายงานแพทย์เพื่อรักษาต่อนะคะ
ผมจะมีอาการผิดปกติอะไรไหมครับ
อาการผิดปกติที่จะเกิดขึ้นหลังจากดมยาสลบผ่าตัดนะคะก็คือเราใส่ท่อช่วยหายใจเพราะฉะนั้นจะมีอาการเลือดคอแห้งนะคะ
ครับ
หรือว่ามีเจ็บคอได้บ้างนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะหายไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังจากผ่าตัดนะคะ เป็นไงคะทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
แล้วตอนนี้วิตกกังวลลดลงหรือยังเอ่ย
ลดลงมากครับโอเคมากเลยโอเคมาก
โอเค
โอเคมาก
สบายแล้วลูก
แล้วคุณแม่ล่ะคะมีอะไรสงสัยอีกไหมคะ
เออไม่ละค่ะสบายหายห่วงแล้วค่ะ
ดิฉันกับนักศึกษาวิสัญญีพยาบาลนะคะ ก็ต้องขออนุญาตคุณแม่แล้วก็คุณณรงค์นะคะ เพื่อไปเยี่ยมผู้ป่วยคนอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ คุณณรงค์
ครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ